คิดอะไร
สวัสดีจ้า แม่สินจ้า แม่สินมาอัปเดตราคาทองวันนี้เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ 6 เดือนเมษายนปี 2563 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน มาอัปเดตราคาทองให้รับชมรับฟังเรื่อยๆพร้อมเปรียบเทียบราคาแม่สินก็นำเสนอคลิปวิดีโอคละๆกันไปยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สินด้วยนะคะสำหรับราคาทองก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ 6 เดือนเมษายนปี 2563 นี้ จะอ้างอิงราคาของวันเสาร์ที่ 4 เดือนเมษายนปี 2563 ที่ผ่านมานะคะ ตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาเพียง1ครั้ง ประกาศราคาเมื่อเวลา 9:17 น.ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์ที่ 4 เดือนเมษายนปี 2563 ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 24,544 บาท 4 สตางค์ ขายออก 25,700 บาท ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 25,000 บาท ขายออก 25,200 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์ที่ 4 เดือนเมษายนปี 2563 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:17 น.แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ตลอดทั้งวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีการประกาศราคาออกมาเพียง1ครั้ง นี่ก็คือราคาทองก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ 6 เดือนเมษายนปี 2563 นี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ แม่สินก็จะมาอัปเดตราคาทองให้รับชมรับฟังเรื่อยๆ ก็ต้องรอติดตามรับชมกันนะคะ ว่าตลอดทั้งวันนี้จะมีการประกาศราคาออกมากี่ครั้ง จะมีราคาที่ปรับขึ้นไปกี่ครั้ง และราคาจะมีการปรับลงมากี่ครั้ง ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ แม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังพร้อมเปรียบเทียบราคา ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สินด้วยนะคะ แม่สินก็ทำคลิปวิดีโอคละๆกันไป ขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ